อย่างนี้ต้อง
ใช่ครับ
ตั้มออกมาช่วยปิดเมสซี่น้องอินปิดไอแว่นนะ
เออซาคุริงิไม่ทำแต้มหรอก
อิน อินมาปิดไอแว่นนะ อืม
ซาคุริงิที่ 94 ของประเทศนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเล่นตามแผนนะครับ เราจะไปปิดมิสอินะครับรูมมิสอินะ ช่วยชิโอซากิปิดนะครับ เผื่อซาคุริงิเขามาสกรีนให้นะ ส่วนใหญ่เขาจะออกมาสกรีนอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ให้เซนเตอร์เราเจอฮานากาตะ ปิด stream ยังครับผม ยังไม่ปิด stream ครับ วันนี้น่าจะ ยันเย็นเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไป ROV ต่อ นัดขา ROV ไว้แล้วนะ พอดีทีมมาช้านะครับ วันนี้ซ้อมทีมสายนะ ROV เลยยังไม่ได้ stream ROV นะครับ เอ้า จัดไป กดท่าไม้ตายนะช็อตนี้
เสียบหูฟังแล้วเล่นไม่ถนัด
นะ
เออ
ซื้อ
ด้วยกดปิดผม
ต้องซื้อ AirPods แล้ว
ของเอ็น เฮ้ยกดผิดอ่ะ เดี๋ยวถอดสายก่อน มาถอดสายก่อน
ไม่เป็นไรรีบาวได้ละ อินส่งกันก่อนก็ได้
อ่ะ หนูใส่เลยเสร็จแล้ว
เปิดไมค์คนเดียวก็น่าจะได้ยินนะ ให้น้องอินเปิดอะ
อืม
ไม่รู้ได้ยินเปล่า
สวยเอ็นโอ้โห
สวย
俺を信じろ。
ไม่ลงได้ไงวะ รุนยิงนะ รุนยิง
อะไรอ
เหมือนไอตัวมิสอิที่เราเจอเห็นปะ ที่พี่ใหญ่เอาซากุระงิไปปิดมันอะ
อืม
โคตรเถื่อนอะ รบกวนรุนแรงลงรัวๆ
เป็นสเกนเออนั่นแหละ
くそー。よし。
อ้าวน้องอินพื้นลื่นอะ
ไม่เป็นไรมันทำสองไปแต่มันก็พลาด
โอ้โห
恐ろしいやつ。
พี่แว่นมันรอบล็อก
ซ้ายไปร่วมเฮ้ย แรงว่ะ
ดีนะยังขึ้นรบกวนรุนแรงนึกว่าไม่ขึ้นเมื่อกี้
リバウンド桜木。
ทำซ้ายเอง
เออ
よし。
จับจังหวะให้ดีเอ็นเดี๋ยวต้องได้สักดอก เดี๋ยวมาได้ เออ
นี่ไง
こいつ。
โดนไปดิ
เห็นมา ไม่เป็นไร
どうだ、また決めたぜ。
มันลุมมาตั้มสามว่าไงเดี๋ยวตั้มต้องโดนบล็อกแล้วล่ะ
ใช่ ถ้ามันลงคะแนนต้องให้มันสักดอกแล้วล่ะ ตามซ้ายพี่
อ๋อเออ เดี๋ยว ต้อง สลับให้พี่ไปอยู่ฝั่งข้างไอ้แว่นอ่ะ
どうだ、また決めたぜ。
รบกวน
ข้างอ๋อโอเคได้
ตั้มมาขวาเลย
เดี๋ยวแว่นอยู่ทางไหนแซบก็จะพยายามอยู่คนละฝั่งนะเนี่ยไอ้แว่นอยู่ขวาพี่ก็อยู่ขวาไปกับมันนะ เผื่อมันออกมายิงนอก
ไม่ทันนะแต่ตั้มต้องปิดไอ้มิสซี่ตลอดนะห้ามทิ้งเลยไม่ต้องเข้าไป
ใช่ ได้ มันไม่โดดเลยอ่ะอิน มันไม่โดดหนูไม่จัดขึ้นไปซะหน่อย
ไม่ถ้ามันไม่โดด มา
ตอนนี้ต้องยัดแล้วใจถึง
ตั้มติดมันเลยมิสซี่อ่ะ
ได้
เออ
くそー。
โอ้โหไม่ทัน
よし。
ไม่ทันตัวพี่มันเดินช้านะไม่มีดัดหรอ มีสปรินต์ปะ
ไม่มีกดแล้วเมื่อกี้ ไม่ลง
ไม่ลงอ่ะ
เวละ
リバウンド桜木。
ยิงช้าจัดอ่ะ เออคุณรบกวนละ
สวย
絶対勝つ。
ตั้มต้องอย่าทิ้งมัน ทิ้งไม่ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่
リバウンド桜木。
รบกวนอยู่เมื่อกี้
もう手加減はいらんぞ。
นี่ไงโอ้ยสวยอิน
容赦するなよ。
โคตรเถื่อนนะครับช่องจังหวะนี้
ยิงไม่ได้ละ ยิง
นึกว่ามันไม่โดดแล้วอ่ะ
รบกวนรบกวน
มันกดได้นะอินมันดูได้ว่าเขาโดดไม่โดดอะตัวหนูอะระยะเวลาการกดส่งมันสูงอยู่
リバウンド桜木。俺を信じろ。
ลองดู ขึ้นดังมันจะมีช่วงเวลาให้กดอยู่ นี่ไงโดดอัดหน้ากันดิ มีอันตินะเดี๋ยวใช้ทิ้งอันก่อน อันติมี2อัน นี่ไงครับอะไรล่ะ
こいつ最後まで諦めない。
ทวงทวงทวง พี่มีอันติ
โอเคตั้มก็มี2อันอะ
เออใครก็ได้ใช้ไว้
ตั้ม ใช้ก่อนไหมตั้มมี2อัน
เออ
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
ยังไง มันเข็ดมันไม่กล้ายิง โอ้โห ไม่ถึง
ต้อง โอ้โหรบกวนรุนแรง
どうした？
ลงด้วยมันอันติไง
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ลง ต่อ ถ้าใครได้บอลก็ใช้ไปนะเตี่ย เออใช้ไปเลย
พี่ไหนอะ
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
เมื่อกี้ถ้าน้องอินได้บอลให้น้องอินใช้อันติเลยนะ
เออ
ใครผลักวะ
นะ
ยืนอยู่เป็นคนผลักนี่ไงโดนจ้า ขอบคุณที่ติดตามครับกาฟิล
เนี่ยภาพที่อยากเห็น
ภาพที่เราอยากเห็นนะครับเพื่อนโดนบล็อกนะเราอยากเห็นภาพนี้113 ดาวนะ วนไป ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง แล้วเข้าห้องมาคนแรกออกกัน ใครเล่นกิจกรรมพิมพ์ตัวเลขลงใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แจก50ทัวร์เลตนะครับ